เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ น่ารักทุกคนเลยนะครับผม
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ก็วันนี้เนี่ยมาอยู่ในเกม RoV เช่นเคยนะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Capheny นะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมเนี่ยอัดเอาไว้แล้วก็มาอัดเสียงทีหลังนะครับผม ก็ โอเคฮะก็เดี๋ยวผมจะพากไปเรื่อยๆเหมือนกับคลิปของคลิกเนี่ยที่ผมรีวิว skin AC ไปนะก็ถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถกดตัว i บริเวณมุมขวามุมบนไปดูได้เลยนะครับผม เหมือนฝั่งนู้นอาจจะไม่ตายนะอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กระสุนเอลสูป่าวะ โอเคครับผมฝั่งเราเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าใครฟาร์มผมจำไม่ได้แล้ว โอเคคืออันนี้คือผมอัดเอาไว้แล้วก็ มาอัดเสียงทีหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วครับผมประมาณ 3-4 วันเลยนะ
My weapons need as much care as my skin.
อุ้ยเพื่อน เรา first blood ว่ะ เดี๋ยวตายเฮ้ย flicker ว่ะเฮ้ยเอ้ยสวยหนึ่งครับผม แตก2เปล่าผมว่าแตก2แน่นอนปั้งสวยครับผมโอ้โห
Is my best friend.
แตก3อะไรอย่างเงี้ยต้องใช่เลยแตก3ดูดเลือดแล้วยังไงครับผมดูดเลือดแล้วไงฮะผมมีเพื่อนช่วยครับผมเป็นไงแล้ว แตกไปดีฟอร์เรนเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยฟอร์เรนหยิบ skin อุลตร้ามังมาด้วยครับผมอุลตร้ามังเฉย skin อุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผม แล้วก็อุลตร้ามังก็แบบเสียงออกแนวภาษาญี่ปุ่นบอกว่าอุลตร้ามังอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคโอเค ยิงไปได้เลยครับผม เอ้ยยิงไม่ถึงว่ะโอ้โห โอเคฮะฟึบตึ๊ดอุ้ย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 เกินครึ่งหลอดนะนั่นเกินครึ่งหลอดนะนั่นเอ้ยโอ้โหเอลสุยิงเฉียวเส้นขนที่999ครับผม เดี๋ยวนะ โอเคครับผมเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับผมเฮ้ยฟึบยิงครับ
I always get what I want.
ผม ผมว่าตายแล้วจังหวะนี้ตายครับผมโอ้โห ultimate
But this one is mine.
โอเคยิงอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหป้อมตีเนี่ยคือผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตายหนึ่งนะตายผมบอกเลยตายแน่นอนเฮ้ยเอ้ยโอ้โห วิ่งหนีเป็น The Flash เลยโอ้โห คือผมจะเล่าอย่างเงี้ยผมคือมันมีช็อตคือมันไม่ใช่ช็อตนึงหรอกคือมันแบบบ่อยมากเลยผมที่ผมแบบว่าแบบเดินเข้าไปคือมันมี creep เดินเข้าไปในป้อมแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ย ป้อมเนี่ยเดินเข้าไปเว้ยแล้วผมเนี่ยโดนป้อมตีคือแบบคือมันมี creep อยู่ในป้อมแล้วนะแต่มันไม่ตี creep ผมมันตีผมแทนเว้ยแล้วผมก็ตายไงแล้วมันก็ขึ้นว่าผมเนี่ยโดนป้อมตีตายเว้ยคือแบบคือผมอายอ่ะคือแบบโคตรเขินเลยเฮ้ยปั้ง Oh my god
This weapon is my best friend.
เมื่อกี้ครับผมคือเมื่อกี้คือผมไม่ตายเว้ยเพราะว่ามัน execute ไม่โดนผมแต่ว่ามันมีไอ้ skill ของไอ้ตัวอะไรเอ๊ะไม่เอ๊ะเดี๋ยวมันไม่ใช่ตัวดิมันเป็น skill ของไอ้นี่ครับผมชิ้น item ของ roam ที่มันเป็นรูปแบบปั้งสวยครับผม triple kill ฮะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น skill ของตัวของ roam ที่มันเป็นของตี ของ roam ตีได้อะนั่นแหละคือผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ชอบสาย roam อยู่แล้ว แต่ก็พอจะเล่นได้บ้างนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ฝึกสาย roam มาบ้างแล้วเฮ้ยเดี๋ยวตายผมบอกเลยผมเนี่ยตายแทนหรือเปล่าสวยครับผมโอ้โห
Is my
เดือนโอ้โหดูดิดูเลือดดิ เลือดเดือดกระปิดนึงอะคุณผู้ชมยังรอดอะ เช็ดเค โคตรเทพเลยว่ะคนนี้นี่มันใครครับเนี่ยโอ้โหจะอวยตัวเองไปถึงไหนวะเนี่ย โคตรอวยตัวเองอ่ะ โอเคครับผมคีติดรัวๆฮะจังหวะนี้ late game เนี่ยน่าจะรออุ้ยเดี๋ยวมันจะไล่มาก่อนเปล่าวะไม่ไล่ครับผมโอเคสวยสวยงามครับผมแต่ โอเคผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว เอาละฮะป้อมเดี๋ยวใจเย็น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 ป้อมยังไม่แตกนะ ผมมาแล้วผมมาแล้วผมพร้อมผมมีดูดเลือดใจ ปัง ปัง ปังตายเป็นไงแล้วโอ้โหคิดว่าหนีผมรอดเหรอฮะคุณชุนคุณชุนอะไรนะคุณผู้ชม ตายดิสวยครับผมดูได้ใจสวยครับผมเก็บ triple kill ไปรอบที่2ฮะผมท่านผู้ชมฮะ โอเค สวยงามครับผมนี่คือแบบโซโล่เลยเนี่ยไม่มีใครช่วยเลยโคตรเทพอะตัวนี้ผมบอกเลยตัวนี้เนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยผมได้ติดอันดับพังงาอันดับที่19เลยนะ ก็แบบคือผมขอขิงหน่อยพอดีผมเนี่ยไม่เคยได้ไอติดระดับจังหวัดมาก่อนเลยนะผมแล้วก็ติดได้แค่ตัวเดียวด้วยนะเพราะว่ามันมีค่าตายครับผมตายหนึ่งฮะมันมีค่าจำกัดต้องอยู่ที่ 2,000 ขึ้นนะซึ่งตัวนี้ผม 3,000 กว่าก็ถือว่าดีครับผม โอเคครับผมจบพอดีนะฮะ Victory ครับผมโอ้โหสวยงามครับผมเดี๋ยวเราไปดูสกอร์เกมนี้กันเลยนะ โอเคฮะสกอร์เกมนี้เนี่ยก็อยู่ที่ kill 10ตาย2 assist 3 MVP ที่ 12.1 นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญเวลาผมลงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย ผมพูดไปไหมเปล่าวะ